บอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ในเมื่อเราเจอพื้นที่ที่มีเถาวัลย์เยอะๆเนี่ย เถาวัลย์แบบนี้นะ อันนี้คือเถาวัลย์ แล้วมันติดตรงเนี้ย
ใบมีดคมๆนั้นทำให้เราตัดหญ้าง่ายสุด
ตอนนี้เราได้ใบมีดมาใหม่ นี่นะคะ เพิ่งสั่งใบมีดมาใหม่นะ จะมาเปลี่ยนเครื่องตัดหญ้าของเรานะคะ ใบมีดของเรามาทดสอบความคมกันนะจ๊ะ ซองนี้ซื้อมาราคา100 กว่าบาทนะคะ เราจะได้ใบมีดประมาณ 5 ใบ ใครสนใจก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองตัดกันนะ เดี๋ยวไปทดสอบ เครื่องตัดหญ้าของเรากันนะคะ
บางทีก็นิ่งๆหน่อย
เครื่องนี้ มีข้อดีอย่างหนึ่งปุ่มนี้สามารถล็อกได้ค่ะ นี่เห็นไหม เพราะมันต้องล็อกปุ่ม ตัวนี้คือตัวล็อกปุ่ม ถ้าเราจะคลายแล้วก็กดตรงนี้ จึ๊บ อันนี้เขาเรียกปลดล็อกแล้ว ถ้าเราจะ กดอีก แล้วก็ล็อก นี่เลยเราไม่ต้องกด เพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ
แล้วก็กด
ปุ่มนี้ปุ่มเดียวใช่ อันนี้เป็นการปิดค่ะ นี่นะคะ เราไม่ต้องกดปุ่มค่ะ บอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ในเมื่อเราเจอพื้นที่ที่มีเถาวัลย์เยอะๆเนี่ย เถาวัลย์แบบนี้นะ อันนี้คือเถาวัลย์ แล้วมันติดตรงเนี้ย เราก็ดึงไอ้นี่ขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้เพื่อการที่เราจะตัดเถาวัลย์พวกนี้มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ดีไหม ดี